ที่เห็นอยู่นี่คือเปลือกทุเรียนนะครับ เปลือกทุเรียนที่มีมากเลยที่จันทบุรี แล้วนี่ครับเจ้าของลุงปีบนะครับ ในนี้เนี่ยจะมีเปลือกทุเรียนแล้วก็ขี้วัวนะครับ ขี้วัวแล้วก็จะมีหัวเชื้อพอดอ และมีอย่างอื่นอีกไหม
แล้วก็มี อี เอ็ม
อี เอ็ม นะครับ ใส่เข้าไป
กำจัด
ทำแบบง่ายๆเลยนะครับ
คืน เศรษฐกิจพอเพียง
นี่
โครงการในหลวงพระราชดำริ
ตามแนวในหลวงเลยนะ
จำได้ในหลวงเลยเนี่ย
ตามรอยในหลวงเลย
เออ
ใครก็ไม่สู้ในหลวง
เดี๋ยวนี้ต้องยึดติด
อันนี้อันนี้กี่เดือนลุง
อันนี้สองเดือนฝ่า
สองเดือนกว่าแล้วนะครับ
สิ้นสิ้นเดือนนี้ก็สามเดือนก็ใช้ได้เลย
นี่ ดูเปลือกทุเรียนแข็งๆนะครับ ผ่านไปสองสามเดือนเนี่ยสภาพนี้เลย นี่คือเปลือกทุเรียนที่ยังไม่ผสมอะไรเลยนะครับ แล้วก็ลุงก็เอามาหมักทำเป็นแปลงแบบนี้เลยนะ ก็สูตรทั่วไปนั่นแหละครับทำปุ๋ยทั่วไป กลิ่นไม่แรงนะครับ
ครับผม
ลุงเอาไปใส่ที่แปลงลุงแล้วเป็นยังไง
ดี
ดีนะครับโรคพืช
โรคไม่มี โรคพืชไม่มี
ไม่มีเลย
โรคต้นอย่างท็อปฟล่าเนี่ยหายากเลยนะที่สวนไม่มี
อ่า
หายาก
หายากเลยนะครับ
แต่ มันใช้ดีได้ผลอ่ะ
ใช้ได้ผลดีนะครับใช้มาแล้วสองปีแล้วนะครับ
พูดง่ายๆได้ผลดี
นี่ปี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 ที่สาม
อืมนี่ปีที่สาม อืมนี่ปีที่สาม
อันนี้เมื่อก่อนผมเห็นกองเล็ก ๆ นะครับ รอบนี้ปีนี้เนี่ยโอ้โห
ทำเยอะทำเยอะ
แสดงว่าลุงใช้แล้วได้ผล
ได้ผล
อ่า เอาเปลือกทุเรียนไปใส่กับแปลงทุเรียนเองธาตุอาหารมันตรงกันนะครับ เหมือนเกาหลีที่เขาสอนไว้นะครับ ว่าปลูกอะไรเนี่ยให้เอาตัวนั้นนะครับ ไปหมักแล้วก็ไปใส่ต้นตัวนั้น ปลูกผักบุ้งเอาผักบุ้งไปหมัก แล้วก็เอาไปบำรุงผักบุ้งของลุงนี่ตรงเลยนะครับ ปลูกทุเรียนใช้เม็ดทุเรียนใช้เปลือกทุเรียนมาหมัก แล้วก็ไปใส่แปลงทุเรียนนี่อย่างดีเลยนะลุงฉลาดจริงๆ ฉลาดจริง ๆ แล้วก็เปลือกนี้ต้องซื้อไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ฟรีด้วย
ฟรีก็หาที่ทิ้ง
ลุงปีบบอกว่าเขาหาที่ทิ้งนะครับ
ผมก็ให้เขาเอามาทิ้งเพื่อที่จะใส่ปุ๋ยนี่แหละ
ให้เขาเอามาทิ้งนี่แสดงว่าไม่ได้เป็นคนเอง
เออ เปล่าเขาเอามาทิ้งให้เลยนะครับ
<laughs>
ก็หาที่ทิ้งชัวร์
นี่นะครับเขาหาที่ทิ้งอยู่ครับลดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับ
เป็นครึ่งเลยอ่ะ
ครึ่งหนึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ
เออครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
นี่ แล้วจำไว้นะครับว่าจากประสบการณ์ลุงปีบที่ใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับ แปลงทุเรียนลุงปีบนี่
มันได้ มันได้ผลอ่ะ
มันได้ผลตรงที่มันงาม แล้วก็โรคพืชมันน้อยลงมาก มันน้อยลงจากแปลงอื่นมากเลยนะครับนี่สูตรไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับ มีที่เห็นกองอยู่ในโรงนั่นก็คือขี้วัวขี้ควายนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเปลือกทุเรียนและเปลือกทุเรียนที่เขาขนมาให้เขาหาที่ทิ้ง จันทบุรีเนี่ยมันเปลือกทุเรียนมหาศาล
ใช่
เอามาคลุกเอามาผสมอัตราส่วนยังไงลุง เปลือกทุเรียน
มันก็หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ
อ่าหนึ่งต่อหนึ่ง
ส่วนจุลินทรีย์ลุงปีบใช้จุลินทรีย์อะไร
อืม
พอดอ
พอดอ
พอดอจากกรมพัฒนาที่ดินแล้วก็
ใช่
อี เอ็ม
อี เอ็ม
เท่านั้นเองนะครับ เท่านั้นเอง
อี เอ็ม เขาก็มากำจัดความเหม็นความอะไรเขาหน่อยไงไม่ชาวบ้านก็จะร้องอะไร
อ๋อ อีเอ็มช่วยช่วยกำจัดกลิ่นได้ดีด้วยนะครับ
กำจัดกลิ่น
นี่ ง่ายๆเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับ แต่ทำใช้เองในสวนลุงอย่างเดียวเลย ลุงบอกว่าสวนข้างบ้านเดี๋ยวจะแบ่งให้ใช้ เขาบ่นเรื่องน้ำไหลเข้าแปลง กลัวกลัวมีความกลัวมีปัญหา แต่จริงๆแล้วน้ำที่เกิดจากกระบวนการหมักเนี่ยก็คือ
น้ำปุ๋ย
น้ำปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ
น้ำปุ๋ยทั้งนั้นเลย
น้ำปุ๋ยอย่างดีอย่างนั้นเลย
เป็นรถผักรถอะไรยิ่งดีใหญ่เลยเนี่ย
ลุงปีบนี่เข้าใจมากเลยนะครับ เพราะว่าลุงลองใช้ดูแล้ว นะครับ ลองใช้ดูแล้วมันได้ผลดี
มีอยู่ประมาณสองร้อยตันเนี่ยชุดเนี่ย
ชุดนี้สองร้อยตัน
ปีที่แล้วทำห้าสิบตันใช้ดังปีอ่ะ
นี่ อืมอืม
พูดง่ายๆ ทำชุดนี้กัน
เราหมักเปลือกทุเรียนเม็ดทุเรียนแล้วก็ไปใส่สวนทุเรียนนะบางคนคิดไปอย่างนี้นะครับว่า ทุเรียนจะป่วย บางคนคิดว่าเหมือนเหมือนคนกินเนื้อคนแล้วคนจะป่วยจริงๆแล้วเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับใครที่คิดว่าเออเอาตัวมันเองไปใส่ตัวมันเองแล้วมันจะป่วยมันอะไรไม่จริงครับ เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง
เออไม่จริงไม่จริงอ่ะ
ไม่จริง นะครับ นี่คือตามหลักธรรมชาติเลยนะครับ เอาเปลือกทุเรียนมาหมักจนย่อย แล้วก็เอาไปใส่ต้นทุเรียน
เชิญชวนนะกลับมาเหอะมาทำตามของในหลวงเหอะ
เออ นั่นนะครับนี่นี่
อืมประชาของในหลวงเนี่ยดีที่สุด
นี่
นี่มาช่วยกันทีนี้
นี่นะครับ
ลดต้นทุนกัน
ลดต้นทุนกัน แล้วก็ลดโรคพืชได้ด้วยนะครับ
ใช่
ขอบคุณลุงปีบนะครับ ที่ให้
อ่า
ข้อมูลให้คำแนะนำที่ดีนะครับ ขอบคุณครับ
ครับครับครับ เนี่ยเนี่ยน้ำปุ๋ยแบบนี้เห็นไหมเนี่ย
นี่
ไหลเนี่ย
นี่นะครับ
เนี่ยของดีทั้งนั้นเนี่ย
นี่นะครับ น้ำปุ๋ยที่
เออ เหลือเนี่ย
แปลงรอบข้างเขากลัวกันจริงๆนะเนี่ยน้ำปุ๋ยนะครับ
ไม่ไม่มีกินแล้วหรอก
นี่
เนี่ย ไม่มีเนี่ย
นี่ ไม่ได้เหม็นไม่ได้อะไรนะครับแต่นี่คือน้ำปุ๋ยนะครับ
เออ
เห็นลุงลุงปีบเนี่ยซื้อซื้อโขมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะฝังดินนะน้ำไหลเข้าไปน้ำไหล
ซื้อโขจะเก็บน้ำตัวนี้นะครับ ถูกต้องเลยนะครับ
อืมแล้วเดี๋ยวไปลดตัวมาอีกทีนึง
นี่ พอได้น้ำตัวนี้เสร็จเอาเวียนมารดกองนี้ได้อีกแหมฉลาดจริงๆ สุดของแท้
อ่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเจอกันลุงปีบ
อ้าว
สองร้อยตันนะครับ ตรงนี้ ฉลาดมาก เมื่อก่อนเนี่ยคนเข้าหาที่ทิ้งกันนะครับ เปลือกทุเรียนเนี่ย ไม่มีใครจะรับ ขนมาให้ลุงเลยนะครับ แล้วก็น้ำที่ไหลออกมามันน้ำปุ๋ยทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน